แล้วก็มีการเข้าไปแล้วก็มีการขนย้ายพระพุทธรูปจากหัวเมืองเหนือแหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งก็คือสุโขทัย รวมถึงอาจจะมีทั้งพิษณุโลก
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดรอบๆแถวๆนั้น มาไว้ที่กรุงเทพก็เรียกว่าหลั่งไหลเข้าสู่พระนครนะฮะ
ขอเน้นย้ำคำว่าเราจะไม่ใช้คำว่าประทับยืนเพราะประทับแปลว่า
ประทับยืน นั่ง
นั่งนะครับเห็นใช้กันเยอะมาก
ประทับยืนหมายถึงนั่งแล้วยืน ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลายิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง 6 ทศวรรษ ซีคอน
ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่มุมหนึ่งของวัดโพนะฮะซึ่งก็จะเป็นมุมระเบียงคด วัดโพจะมีระเบียงคดล้อมรอบอยู่อย่างน้อยก็มี2ชั้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วทั้ง2ชั้นของระเบียงคดเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปเต็มไปหมดเลย
ครับ
ในหลายๆพุทธลักษณะ
ครับ
แล้วก็4มุมล้อมรอบพระอุโบสถเนี่ยก็จะมีวิหารประดิษฐานพระอีกซึ่งก็จะเป็นพระองค์สำคัญสำคัญทั้งสิ้น
ครับ
นะฮะคุณเส่งจะเล่าถึงพระพุทธรูปอย่างนี้ยังไงบ้างครับ
คือเนื่องจากว่าเป็นรับสั่งของรัชกาลที่1ที่ให้อัญเชิญพระพุทธรูปจากหัวเมืองเหนือ
อืม
นะครับโดยมีการทำระบบบัญชีไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีการทำบัญชีไว้ตรงฐานมีการจารึกหลัก
อืม
ว่ามาจากที่ไหนอยู่ตรงฐานแต่ทีนี้เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเมื่อพระพุทธรูปตั้งอยู่ตรงฐานเนี่ยจะเป็นฐานที่ทำขึ้นมาใหม่
อ่า อืม
ซึ่งมีการหล่อปิดทับฐานเดิมเอาไว้
ก็คือหุ้มไว้หมดแล้วมองไม่เห็นฐานเดิมที่มีจารึก
หุ้มไว้หมดซึ่งตรงนี้มีหลักฐานจากองค์พระที่ยังไม่ได้ถูกหุ้มซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในเขตของพิพิธภัณฑ์ด้านหลังของวัดโพต้องขออนุญาตเข้าไปขอชมข้างในซึ่งผมได้มีโอกาสได้ไปเห็นในส่วนของตัวจารึกที่เขียนอยู่ตรงบริเวณใต้ฐานของฐานโลหะอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นอักษรมีทั้งแบบขอมีทั้งแบบอโยธยาก็มีนะครับแต่พออยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลยดูกลืนกันไปหมดจริงๆแล้วอาจจะมาจากที่ใดที่หนึ่งที่สำคัญในเขตของภาคกลางหรือภาคเหนือตอนล่างนะครับอยู่หลายที่ซึ่งปัจจุบันนี้เราหาแหล่งที่มาไม่ได้ถ้าหากว่าต้องการทราบแหล่งที่มาจริงๆนี่คือแทบจะต้องรื้อฐานใหม่แต่คงทำเช่นนั้นไม่ได้นะฮะแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็จะเห็นลักษณะของพระพักตร์ที่มีลักษณะที่
อืม อืม อืม
ต่างกันออกไปแม้แต่ชายสังคติก็จะแตกต่างกันออกไปดูกลืนกันไปแทบไม่รู้แต่ถ้าหากว่าเราสังเกตดูดีๆเดี๋ยวก็จะพบว่า
อืม
มีความแตกต่างอยู่บ้าง บางองค์แทบจะเป็นบล็อกเดียวกันทั้งหมด
อืมอืมอืม
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมาจากลักษณะของการทำพระพักตร์ใหม่ขึ้นมา
อืม
เวลาที่เห็นลงรักปิดทองใหม่เราก็แทบจะดูกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน พอดีในพิพิธภัณฑ์ที่วัดโพก็เช่นเดียวกันครับ มีในส่วนของพระพักตร์ที่ล่อนออกมา
อืม
และมีการทำเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่ง เป็นแบบพระพักตร์ที่ไว้สำหรับซ่อมโดยเฉพาะ
อืม
หรือซ่อมแล้วหลุดออกมา แล้วมีการทำเข้าไปใหม่ในส่วนที่หลุดออกมาเนี่ยก็เก็บเอาไว้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ นั่นหมายความว่า แนวความคิดในการซ่อมพระที่ชำรุดแล้ว เป็นแนวความคิดที่มีมาก่อนอยู่แล้ว ซึ่งจะดูขัดแย้งต่อแนวความคิดที่เราเคยมีการกล่าวว่าในกรณีพระศรีสรรเพชรยานที่รัชกาลที่1ตั้งใจจะไม่หล่อใหม่ขึ้นมา เพราะเกรงว่าจะเป็นการทำลายพุทธลักษณะ หรือเป็นการไม่บังควรในการทำพระขึ้นมาใหม่ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้น
อันนั้นก็คือตอนที่ท่านอัญเชิญในเรื่องเล่านะฮะ
ครับ
ว่าอัญเชิญ ซากของพระศรีสรรเพชญเนี่ยซึ่งในเรื่องเล่าก็ต้องโยงไปถึงว่าอุโบสถวัดพระศรีสรรเพชญเนี่ยก็ถูกไฟไหม้จนหมดจนพระเนี่ยถูกหลอมไปเลยนะฮะแล้วท่านก็ไปเชิญแกน
ครับ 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 ครับ
ตัวแกนของพระพุทธรูปเนี่ยมาไว้ที่กรุงเทพ
ครับ
นะฮะแล้วก็ตั้งใจจะหลอม เพื่อจะหล่อขึ้นใหม่แล้วก็ถูกทัดทานโดยพระพิมลธรรม
ครับ ครับ
นะครับของวัดโพนี่แหละบอกว่า
ครับ
พระเนี่ยถูกไฟเผาไปแล้วครั้งหนึ่งเราไม่ควรจะไปเผาซ้ำอีกครั้งหนึ่งท่านก็เลยนำเอาแกนพระศรีสรรเพชญเนี่ย
ครับ
บรรจุไว้ในเจดีย์ที่สร้างขึ้นใหม่คือเจดีย์สรรเพชรชดายานนะฮะแล้วเอาพระศรีสรรเพชญจากอยุธยาบรรจุไว้ข้างใน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ เราก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ 100% ว่ามีการบรรจุจริงหรือไม่จริงนะฮะแต่โอเคเรื่องเล่ามาเป็นแบบนี้แล้วคุณเสงก็จะบอกว่าพระ
ครับ ครับ
หลายองค์ในนี้นะฮะเป็นพันองค์นะฮะ
ครับ
ก็มีการซ่อมมีการหล่อมีการหลอมกันใหม่บางส่วนเพื่อซ่อมแซมพระ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ประเด็นคือผมกลับไปนิดหนึ่งตอนที่รัชกาลที่1ขนพระเหล่านี้มาเนี่ย จากการวิจัยของนักวิชาการอาวุโสบางท่านเนี่ย ก็พบว่ารัชกาลที่1เนี่ยจะโดยเสด็จเองหรือให้มอบหมายให้คนอื่นไปก็แล้วแต่เนี่ย ที่สุโขทัยนะฮะก็มีการย้ายคน จากชุมชนเดิมซึ่งอยู่บริเวณปัจจุบันคืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแถววัดมหาธาตุอะไรแถวๆนั้นนะฮะรอบๆตรงนั้นเคลื่อนย้ายคนออก
ครับ ครับ
มาตั้งเมืองใหม่ประมาณ10กิโลห่างออกมาก็คือบริเวณที่เดิมคือเรียกว่าบ้านธานีปัจจุบันคืออำเภอเมือง
ครับ ครับ ครับ
สุโขทัย แล้วก็มีการเข้าไปแล้วก็มีการขนย้ายพระพุทธรูปจากหัวเมืองเหนือแหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งก็คือสุโขทัย
ครับ
รวมถึงอาจจะมีทั้งพิษณุโลก
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดรอบๆแถวๆนั้น มาไว้ที่กรุงเทพก็เรียกว่าหลั่งไหลเข้าสู่พระนครนะฮะ
ครับ
เอกลักษณ์หนึ่งที่มีนักวิชาการบางท่านก็สำรวจ เอกลักษณ์ร่วมกันของพุทธรูปเหล่านี้คือหนึ่ง ทำด้วยโลหะสำริด
ครับ
เพราะเวลาขนย้ายจะได้ไม่เกิดแตกหักเสียหายสองก็คือเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะ โดยเฉพาะพระพักตร์
ครับ
ที่คนในดินแดนอื่นไม่เคยเห็น
ครับ
นะฮะเมื่อก่อนไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันเราเห็นได้หมดทั่วโลกเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีเทคโนโลยีการสื่อสาร
ครับ
พระพุทธรูปถิ่นไหนก็จะมีคนถิ่นนั้นที่เห็นนะฮะแล้วที่หนึ่งท่านก็ส่งให้เคลื่อนย้ายมาแล้วแหล่งใหญ่ที่เป็นที่ขนพระพุทธรูปมาก็คือที่นี่คือที่วัดโพ
ครับ ครับ
และจำนวนมากก็จะตั้งอยู่ในระเบียง
ครับ
รอบๆ2ชั้นเนี่ยนะฮะเต็มไปหมดมีทั้งปางนั่งหรือปางประทับ
ครับ ครับ
ปางยืนนะฮะ
ครับ
มี การแสดงท่าทางหรือปางทั้งแบบมารวิชัยซึ่งเป็นส่วนใหญ่
ครับ
หลายรูปก็จะเป็นปาง
สมาธิ
สมาธิแม้กระทั่ง การประทับเนี่ยก็มีทั้ง ขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิลาภ
ครับ
มีหลากหลาย
ท่านั่งก็จะแตกต่างกันไปถ้าไม่ได้สังเกตดีๆเนี่ยเราก็แทบจะแยกกันไม่ออกไปเลย
แตกต่างกันไป นอกจากนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปจาก ที่เราเรียกว่าหัวเมืองเหนือเนี่ยคำว่าเหนือไม่ได้หมายถึงต้องอยู่ภาคเหนืออย่างเดียวคือเหนือจากกรุงเทพขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
จากอยุธยาก็มีมา
ก็เรียกว่าเรียกอย่างอยุธยาเองสำหรับคนกรุงเทพก็ถือว่าเป็นหัวเมืองเหนือ
เป็นเมืองเหนือเพราะขึ้นทิศเหนือนะฮะก็ยังมีพระโลกนาถนะฮะซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารพระโลกนาถนะฮะก็มีการซ่อมพระกรซ่อมหลายๆส่วนขึ้นมาใหม่นะฮะจน
ครับ ครับ ครับ
รูปโฉมก็อาจจะเปลี่ยนไปจากต้นฉบับเดิมที่เดิมอยู่อยุธยา
ครับ
พระโลกนาถนี่ก็ถือว่าเป็นพระองค์สำคัญ
ครับ
เพราะเป็นพระพุทธรูปยืนนะฮะแล้วก็ บางท่านก็สันนิษฐานว่าอาจจะมีรูปลักษณ์โครงสร้าง น่าจะดูคล้ายๆพระศรีสันเพชรหรือไม่
ครับ
นะฮะอันนั้นก็ต้องตีความกันต่อไปนะครับในเรื่องพระพุทธรูปที่มีการขนเคลื่อนย้ายมาจากเมืองเหนือกรุงเทพขึ้นไปมาไว้ที่กรุงเทพเนี่ย
ครับ
นับจากรัชกาลที่1เนี่ยก็เรียกว่าเกิดกระแสขนกันเข้ามา
ครับ
แทบจะทุกรัชกาล
ครับ
จนมาถึงรัชกาลที่4และแม้กระทั่งรัชกาลที่5ด้วยซ้ำ
ครับ
รัชกาลที่5เราก็คงพอทราบว่าท่านก็จะให้เคลื่อนย้ายอัญเชิญพระพุทธชินราช
ครับ
มาแต่ว่าก็ถูกคัดค้านอยู่พอสมควรจนในที่สุดท่านก็ต้องมาสร้างเป็นองค์จำลองไว้ที่วัดเบญจมบพิตรนะฮะ
ครับ
แล้วก็พระพุทธรูปองค์สำคัญที่มีการเคลื่อนย้ายมากรุงเทพอย่างเช่น ที่วัดสุทัศน์
ครับ
ก็จะมีพระศรีสักยมุนี
ใช่ครับ
องค์มโหฬารเลยนะฮะหน้าตัก6 เมตรกว่า ซึ่งอันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าสันนิษฐานโดยกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่าย้ายมาจากวัดมหาธาตุสุโขทัย
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ มีปัญหาอยู่พอสมควรเพราะว่า ฐานชุกชีที่ประดิษฐานพระที่เหลืออยู่ในวิหาร
ครับ
ที่วัดมหาธาตุนั้น มีหน้ากว้างแค่4 เมตรกว่าไม่ถึง5
ครับ
เมตรแต่หน้าตักพระพุทธรูปมา6 เมตรกว่า และยังไม่นับช่วงเสา
ครับ
ที่ล้อมรอบที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะฮะล้อมรอบวิหารนั้นนะก็
ครับ
มีหน้ากว้างแค่4 เมตรนั้นการจะเคลื่อนพระออกเนี่ยมันเคลื่อนไม่ได้
ครับ
ยกเว้นยกขึ้น
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปไม่ได้นะพระหนักหลายตันนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ก็ยังต้องสันนิษฐานต่อไปว่าพระศรีสักยมุนีที่ เคลื่อนเข้ามาในสมัยร.1เนี่ยนะฮะช่วงปลายรัชกาลเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นพระจากที่ใดกันแน่นะครับแล้วก็อีกหลายๆองค์นะฮะที่วัดสะเกตก็มีนะครับแล้วก็ถ้ารัชกาลถัดๆลงมารัชกาลที่2
ใช่ครับ
3 4นี่อีกหลายองค์เลยนะครับซึ่งกลายมาเป็น พระพุทธรูปสำคัญหรือเป็นพระประธานในวัดใหญ่ๆของกรุงเทพหลายวัด
ครับ
ครับผม จากระเบียงคด มุมที่เราถ่ายทำเมื่อสักครู่นะก็จะเป็นพระปางประทับหรือนั่ง
ครับ
ตรงมุมนี้เราจะเห็นเป็นพระยืนหมดเลยนะครับ
ครับ ขอเน้นย้ำคำว่าเราจะไม่ใช้คำว่าประทับยืนเพราะประทับแปลว่า
ประทับยืน นั่ง
นั่งนะครับเห็นใช้กันเยอะมาก
ประทับยืนหมายถึงนั่งแล้วยืน
เราเห็นใช้บ่อยผิดกันบ่อยมาก
ก็เข้าใจว่า
ครับ
คนที่เรียกก็มีเจตนาที่ดีนะฮะว่าจะเรียก
ครับอยากให้คำมันสวยหน่อย
ให้มันดูสวยงามเป็นการยกย่องพระยืนเฉยๆมันฟังดูห้วนไปหน่อย
ครับ ใช่ครับ
ก็ใส่คำประทับเข้ามาซึ่งหมายถึงนั่ง
ครับ ครับทับนี่แปลว่านั่งแม้แต่อย่างนามเดิมของรัชกาลที่3ก็ชื่อว่าท่านทัพดังนั้นเนี่ยพระนามของท่านจึง
เข้ามา พระนั่งเกล้า
ได้ ใช้คำว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นต้นดังนั้นคนอาจจะยังไม่เข้าใจในมุมนี้แต่ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของพระยืนกันบ้างครับ ในส่วนของพระยืนตรงเซตนี้จะเป็นเซตที่ story เดียวกันเลยครับคืออัญเชิญมาจากหัวเมืองเหนือเพียงแต่คัดแยกในลักษณะของพระเกิดขึ้นก็คือเป็นแบบประทับคือนั่งนั่นแหละนะครับแล้วก็มาเป็นแบบยืนซึ่งก็จะมีลักษณะไซส์ที่ไม่เท่ากันแต่ทีนี้เนี่ยผมชอบในวิธีคิดของจะเรียกว่าภัณฑารักษ์ก็ได้นะครับผู้จัดการทางด้านศิลปะวัตถุในการวาง
แล้วก็แบบยืน
display แบบนี้เนี่ยนะครับโดยการใช้ไซส์ด้วยการใช้พระซึ่งคนละเซตกันต่างที่ต่างถิ่นกันนะครับเพียงแต่ว่ามีลักษณะความสูงที่เหลื่อมกันนะครับโดยถ้าสูงมากหน่อยก็จะให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ให้ล้อมด้วยพระองค์ที่มีขนาดย่อมลงมาขนาบข้างกันไว้อยู่ซึ่งถือว่าเป็นคนละเซตกันแต่มาวางเรียงกันไว้เพื่อทำให้เกิดมิติมุมมองที่ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเราจะ
นอกจาก
ครับ
คนละเซตคนอาจจะมีคนละยุคสมัยด้วยซ้ำนะฮะ
ใช่ครับผม
และผมสังเกตว่าก็จะแบ่งเป็นกลุ่มหรือเซตละ3องค์นะฮะก็จะมีองค์ที่สูงหน่อยจะอยู่ตรงกลาง
ครับ ครับ
และองค์ที่ย่อมลงมาหน่อยก็จะขนาบซ้ายขวาก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดแนวระเบียงด้านนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็จะเห็นอย่างความต่างของพระพุทธรูปเนี่ย นะครับเราจะเห็นอย่างเซตเนี่ยนะครับเราจะเห็นพระพุทธรูปที่ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ย
ครับ
ก็จะทรงเครื่องมีเซิร์ชนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีใส่พระกุณฑลหรือต่างหูห้อยลงมาซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์ในแบบที่พระเจ้าปราสาททองลงมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็องค์อื่นๆก็จะมีพุทธลักษณะไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเราสังเกตพระพักตร์ สังเกตแม้กระทั่งปาง
ครับ
นะฮะปาง หรือการยกมือขึ้นเนี่ยบางองค์ก็จะยกอย่างเนี้ยยกทั้งสองข้างบางองค์ยกข้างเดียวนะครับ
ครับ ครับ ถ้าอย่างบางเซตนี่ยกทั้งสองข้างก็จะให้อยู่เซตเดียวกันเลยนะครับเป็นต้น
บางเซตก็จะคละกันนะฮะก็คงตอนขนพระพุทธรูปลงมาเนี่ยเสร็จแล้วก็คงมีการมาช่างต่างๆเนี่ยที่เป็นแม่กองดูแลงานการจัดเรียงพระพุทธรูปเนี่ยก็คงจะมาสังเกตมาแบ่งมาคัดอีกทีหนึ่งนะฮะก็เลยทำให้ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นพระยืน
ครับ ครับ
ที่แบ่งเป็นเซตเซตละ3องค์3องค์3องค์เนี่ย
ครับ
เรียงไปตลอดแนวระเบียงนะฮะ
จริงๆแล้วที่นี่เหมาะกับการถ้าหากว่าใครสนใจศึกษาเรื่องของศิลปะรูปแบบยืน ตรงจุดนี้จะเหมาะมากเพราะว่าน่าจะมีแทบจะครบทุกยุคที่สำคัญมากๆหลากหลายมากๆครับ
หลากหลายมาก ครับ ผมกับอาจารย์เส่งนิรุตโลหะรังสีก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามรายการ2คน2ประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ายังไงก็ตามนะครับฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราสองคนจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำรายการดีๆอย่างนี้นำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นพระพุทธรูปเดิม
ครับ
อาจจะเจอสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่บรรจุอยู่ในองค์เจดีย์
ครับ
แต่ถ้ามีอยู่ก็ต้องอยู่แกนในสุดนะฮะอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับ